TGN We are Gamer
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shirokami ที วี ตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นั่นเองครับผม เออเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะ ก็ไม่อยากอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่อะนะ จริงๆแล้วลืมอัปเดตมากกว่าครับ เลยอยากคิดที่จะอยากจะ cast ภาคเนี้ย ก็เรามาจะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกนั้นเราควรจะหา ช่างเถอะ เอาเป็นว่า มาหาของสร้างบ้านดีกว่านะ เริ่มแรกฮะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยฮะ หญ้าครับผม สวัสดีน้องแกะ เราเอง ไม้โอ๊คครับผม ไม้โอ๊คเป็นสี สี สีไม้ที่คลาสสิกเลยฮะ ถ้าไม้แบบสีขาวๆอ่ะ ไม้มันจะดูสีอ่อนๆหน่อย นวลๆ สวัสดีน้องแกะ ฮู้ย หันตูดใส่ เอา เอามาคราฟดีกว่าฮะ คราฟเป็นโต๊ะคราฟก่อนเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอนฮะ ทำไมไม่ได้ โอ้โห ผมว่ามันคือไม่สร้างบ้านตรงนั้นดีกว่า นี่คือผมเพิ่งเปิด world สดๆเลยนะ เอาเป็นว่า <laughs> มันช่วงนี้มันรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากเล่นเกมอื่นนะฮะ โดยความรู้สึก มันไอเอาลาสก็รู้สึกกลัวไปหน่อยก็ไว้ที่หลังนะ Lego Marvel ก็ขอทีหลังเหมือนกัน คือผม cast เกมอาจจะเยอะแยะหน่อย บางเกมก็อาจจะยกเลิก cast ไปเลย อย่าง Dark Souls อ่ะ เอ้ย Dark Souls ยัง cast อยู่นะ แต่อาจจะนานหน่อยกว่าจะ cast อ่ะ ก็จะขอ cast เกมให้หลากหลาย เพื่อให้มีคุณผู้ชมมาดูเยอะๆกันนะฮะ โอ้โห สมบูรณ์ฮะ ผมว่าที่นี่สวยนะ แต่ก็ไม่มากหรอก สร้างบ้านตรงไหนดี อยากเจอป่าให้มันมีเยอะๆอ่ะ ต้นไม้เยอะๆอ่ะ ตรงไหนล่ะ โอ้โหหิมะฮะ ภูเขาหิมะฮะผม โอ้โห มองไปทางไหนก็เจอแต่สีขาวครับ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ สร้างบ้านบนภูเขาดีไหมเนี่ย สร้างบ้าน <laughs> ภูเขาไม่น่าจะได้นะฮะ ดูจาก ช่างมันเถอะ โอ้โห ตรงนี้ โอ้ ตรงนั้นนะฮะ เจอแล้ว เจอแล้ว ได้ที่แล้วฮะ เราเข้าลงไปดีกว่า อุ้ย เจ็บ อุ้ย ดูก่อนฮะ ปรับโหมด โหมดอะไร <laughs> ผม ผม ผมไม่แคร์เรื่องพวกนี้อยู่แล้วฮะ เรื่อง เรื่องระดับเกมนะฮะ ผมจะเลือก hard อยู่แล้ว เพื่อทำให้เกมสนุกนะฮะ มาครับเรื่องระดับ peaceful มันก็ไม่ monster เนาะ ชิบหายหิวแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ทีหลัง ทีหลังฮะ ทีหลัง เราควรจะสร้างบ้านก่อนครับ ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้มันจะเกิด monster ได้เลย ตรงนั้นหน่อยละกัน ตรงที่มันเป็นหินนะ อาจจะเป็นจุดเกิด monster ได้ฮะ แต่ทรายผมว่าเป็นเขตฟาร์ม monster ได้ดีมากๆเลยอ่ะ อุ้ย ทำไม ทำไมพูดคำว่าฟาร์มมัน มัน มันมีน้ำออกมาด้วยวะเนี่ย น้ำลาย มันจะเจอ dungeon เลยฮะ โอ้ย เจอฟักทองอีก เอามาอันหนึ่งพอฮะ เอ้ย ยังไงก็ไม่เจอที่สร้างบ้านอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ไม่เจออยู่ดีใช่ไหมน้องวัว ตอนนั้นก็มีแกะ ตัวนี้ก็ยังมาเจอวัว ฉันหิวจังเลย ขอกินหน่อยสิ ขอกินนมหน่อยสิ นมเนี่ย นม อยากกินนม อุ้ย ขอบคุณมาก ข้าววัว ได้เนื้อครับผม ก็นมมันต้องรีดออกเองนะ เกมนี้เล่นตั้งแต่ป หก แล้วมั้ง อุ้ย เวอร์ชั่น เวอร์ชันเก่านู่นเลยอะ หนึ่งจุดห้า มั้ง นั่นแหละ เฮ้ย ภูเขาครับ ผมว่าสร้างบ้านตรงนี้แหละ ไม่อยากไปไหนไกลอ่ะ โอ้โห โอ้ย เอฟ พี เอส ตก <laughs> ไป ไปโน่น ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะฮะ กิน กินเนื้อวัวก่อน เนื้อวัวดิบมีพยาธินะครับ คุณผู้ชมอย่าไปกินตามล่ะ เห็นในเกมนี้กินแล้วมันเลอมันก็ พยาธิมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันเนาะ โอ้โหตัวนี้ก็ได้นะ ผ่านเยอะ โอ้โห มันเป็นหลุมภูเขาโอ้ สุดยอดครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันก็แปลกๆอยู่อ่ะ ข้างบนแล้วกัน เดี๋ยวนี้ทำเป็นฟาร์ม ดีไหม ดีไหม คุณผู้ชม ดีไหม โอเคแล้ว ดี ดีเนาะ ไปไป ขึ้น เอาชิบหาย ขึ้นฮะ อาณาจักรสัตว์ที่แบบสมบูรณ์แบบมากครับ ยกเว้น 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 ยก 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 ยกเว้นหมู เออ ครับ ผมลืม ลืมได้ไงเนี่ย หมู แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ มีดิน โอ้ย มีดินนิดเดียวเอง ขอขึ้นหน่อยสิ อยากขึ้นนะ ขอเถอะนะ ขุดไปเรื่อยๆฮะ อุ้ย เหมือนใกล้แล้วฮะ แค่ทำทางขึ้นไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้วครับ อืม โอ้โห <laughs> ยังยังต้องมาเจอนี่อีกฮะโอ้ยตายตายตายอ้าวหมด ไม่เป็นไรฮะเราเอาจากตรงนี้ก็ได้ ทรัพยากรต้องใช้ให้พอโอ้โหเอ้ย ตรงนี้ขึ้นง่ายกว่าไหมเนี่ย นะง่ายกว่า กดออกกด ทางแป๊บ กด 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 กดอ้าวตรงนี้เป็นทางขึ้นนี่ว่า ชึบโอ้ ชึบ ชึบ ชึบถึงแล้วครับแหม โอ้โห ไปที่ไหนกูก็เจอแต่หลุม โอ้ <laughs> ต้นไม้ต้นเดียวโอ้ตรงนี้ก็เออได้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 ตรงนี้แหละที่เก็บไปไหนไกลเนาะเมื่อกี้ก็พูดอย่างเงี้ย เปลี่ยนใจดีกว่าลงมาข้างล่างนี่แหละเจอแกะเพียบเลย ลุงแกะลุงแกะลุงแกะอ้อย อ้อยโอ้ยเจ็บ ลุงแกะ ลุงแกะอยากกินเนื้อแกะ ลุง ลุงแกะใจร้าย อืมตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงนี้ดีกว่าเชื่อผมว่า ผมผมผมยืนยันแล้วจะสร้างตรงนี้แหละ อะไรเนี่ยมองอะไร บนภูเขาเนี่ยฮะผมยืนยันแล้วสวยไม่สวยก็เอาเถอะ เราไม่ทำบ้านใต้ดินนะก็ ผม หลักเกณฑ์เกณฑ์ในการสร้างบ้านผมคือเน้นความสวยงาม เฮ้ย โห เสียดีจะดีไปไหนเนี่ย ที่มันไม่ดีคือตอนนี้หิวมากเลยเนี่ยไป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 พิซซ่ามีป่ะอุ้ย พิซซ่ามันพิซซ่ามันพิซซ่ามัน จุดอ่าหมดอ่ะ วางคราฟฟิ้งก่อนฮะตัดไม้ตัดไม้โอ้มีเหลือต้นเดียวโอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม้จ๋า ไม้จ๋า สวัสดีน้องแกะ ก็นึกว่าอัดแล้วมันไม่มีเสียง เอ้าเพิ่งได้ achievement getting mood what the fuck ในครั้งที่แล้วเราก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอหรือเปล่า ผมเกลียดการรอคอยที่สุดในโลกเลยฮะ เฮ้ย แกะกินหญ้าเหรอ แกะเราหิวว่าอยากกินอยากกินเนื้อเธอล่ะ ที่เรียกเธอก็เพราะว่ายังไม่รู้นะฮะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนะ เนาะ แม่งเป็นแฝดกันหมดเลยอะ ที่ทานครับ <gasps> อย่างนั้นก็มีอะไรให้กินแล้วเนาะ น้องโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บน้องวัวน้องวัวน้องวัวพ่อจะตายแล้วน้องวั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 วนะน้องวัวนะอย่าหนีอย่าหนี ขอบคุณมากนะเอาหิวมากแล้ว โอ้โหซีฉันด้วย บ้านเราอยู่ข้างบนนั้นสินะ น้องวัวเราจะตายแล้วขอกินนี่เถอะนะ โอ้โหซีฉันด้วย ตายเสียเถิด ตายเถิด ตายเถิดหนอ ตาย โอเคฮะ ขึ้นขึ้นมาที่บ้านกันเลย โอ้โหทางขึ้นนี่ก็เดี๋ยวนะคะโอ้ เลือดจะหมดแล้ว ทำไมหลอดมันยังไม่เต็มอีกอ่ะ ปลูกต้นไม้ฮะ ปลูก ก่อนตายแล้วต้อง เอาชีวิตรอดให้ได้ฮะเราอย่าเพิ่งยอมตายตอนนี้ มันจะมืดแล้วนี่ ชิบหายสงสัยจะต้องสร้างบ้านถ้ำจริงๆด้วยล่ะ ดูบ้านบ้านถ้ำก่อนดีกว่าฮะแล้วค่อยมาสร้างบ้านข้างบน มันพระจันทร์ขึ้นแล้ว ตายตายตาย เฮ้ยเอ้ยไม่ดี แล้วก็มีอยู่นี่เราไปตัดไม้ทำไม ขวานยังพึ่งฮะตอนนี้เอาแค่ ดาบตอนนี้ก่อนเนื่องจากเราเล่นระดับ hard นะฮะซึ่งจะทำให้เพิ่มความยากของเกมมากขึ้นซอมบี้ตกทีเดียวตายตอนนี้ ก็ดูที่เลือดผมนะ อุ้ยเจอหินเลย ทำเป็นทางลงอย่างนี้ฮะ เฮ้ยแต่เรายังโถเอ้ยลืมทำประตูอีกแล้วเดี๋ยวมันก็บุกบ้านเราอีกหรอก ไม่เอานะ มาตรงกล่องนี่แหละ ตายแล้วมืดแล้ว เฮ้ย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  เอ พี เอส ตกโอ้มันตายแล้วมันมาแล้ว ไม่เอา ทำไมต้องทำร้ายกันด้วย เฮ้ยโอ้ยเผลอทิ้งอีก เก็บนะเก็บ ชั่วโอ้ยทันเว้ย <laughs> ดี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  ไปฮะ โอ้ย โอ้ย ดังป๊อกแป๊ก ไม่มีไม้ เออ ดีนะฮะ ดีเลย ดีเลยตอนนี้ แบ่งไม้ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้มีหิน เอาต้อง เราลืมทำเตาฮะ โทษที เราก็นึกว่ากำลังใช้เตาอยู่ ได้แล้ว ได้แล้วครับ ได้เวลาทำถ่านไม้แล้ว เราจะสร้างตรงนี้ดีไหมเนี่ย ตรงนี้เลยแล้วกัน ความสูงประมาณนี้นะฮะ จะได้เวลานอนแล้วตื่นมาจะหัวจะได้ไม่ติด เดี๋ยวติดแล้วตื่นมาดังอ้อแออ้อแออีกอ้อแอ อ้ออื้อหือกดไม่หมดอีก หมดมุกเลยเนี่ย จริงๆมันเล่นมุกแต่แรกเลยนี่ ว่ามีอะไรโผล่มานะ ถ้าโผล่มานี่ไล่ตกถึงบ้านเลยนะ หินก็คงได้เยอะพอสมควรแล้วฮะ เฮ้ย เอ้า หมดเหรอ อ๋อ ได้แล้วฮะ ในสุดเราทำพอได้แล้ว เจอเหลือกิ่งไม้มาอันนึง แต่ก่อนอื่นฮะ ปักทอสก่อนเลย ช่วยนี่ ได้นะ บ้านเราไม่เคยงามขนาดนี้ เฮ้ย เจอหิน เฮ้ย เจอดิน พี่อย่าบอกนะ กดไปจะเจออะไร ไม่เจอ โอเค กดไปอาจจะเจอทางออกไปข้างนอกก็ได้ฮะ สเกลิตันโผล่มาน้ำตาร่วงเลย ไม่มีเตียงด้วยอ่ะ เดินมาตั้งไกลด้วย เกิดใหม่นี่เปลี่ยน world แน่เลยอ่ะ โอ้จะแตกแล้วเนี่ย เฮ้ย แตก <laughs> แตกก็ <laughs> ก็ ก็ ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ ถ้าใครเอาไปแชร์ลง Facebook หรือ ไลน์ อะไรพวกเนี้ย จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามจนจบด้วยนะฮะ อย่าลืมติดตามผลงานอื่นด้วย ถ้าไม่ชอบก็กด dislike หรือคอมเมนต์ติด่าอะไรก็ได้ ก็ แค่นี้แหละฮะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย see ya.